สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
FC ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ FC มา
ทำป้ายภาษาอยู่ เพิ่ง
หนึ่งคันรถ
ป้าย
ตู้นะคะทุกคน
นะ ได้แม่
แม่นะ
วันอะไรครับ
แฟนคลับนะคะจำได้ทุกช่องนะ
วันอังคารเจอกันกับผมเลย
เออน่ะในห้องให้หนังมันเลย
เจอกัน นี่ครับหน้าบริวารสี อันนี้วันกลางคืนสีขาวแล้วก็วันศุกร์สีฟ้าฝั่ง
ลูกก็มองเบิ้งตั้งแต่ทางเลย
อากาศมันหนาวเลยใส่
เออเหมือนสาวโซนก็ใจมาลังทางสะนะ
วอร์ม ไม่เคยเจออากาศเย็นแบบนี้ครับ
มันเย็นไปเถอะ
ผมไม่สบาย
โอ้เย็นมากเฮ้ยว่ายังเหลืออีก2
เย็นครับ
วัน
พอดีเห็นว่าซ้อทางห้องน้ำก็เลยเออใช่ของ
ครับ ครับ
แต่ว่าแต่สวัสดีครับ
โย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าแตนเอ้ยหวัดดีลูก
สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ กำลังทำป้ายทำขาป้าย
นี่
อ่ะถ่ายรูป
บุญ
ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
ถ่ายรูปมองกล้องเลยค่ะ
โอ้ยไม้โซดตีข้าเลย
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ข้างหน้าเลย
เออเอา
เอ้าผมยังไม่มองกล้องเลย
แล้วหนูบ่มาทายกันละ
ไม่ อีกรูปหนึ่ง
จ้ะนั่นลูกสาว ก็ลูกชายก็ลูกไผ่
จ้า
ยักษ์หมาป้าแตนเอ้ยเบิ่งในคลิป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ห้องอะจ้า
ครับ ครับ
ไอ้เขียวคาดน้อง
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ถ่ายทางนู้นสวย
84
84
จ้ะ
โอ้84หลังยังไม่ค่อมเลย
หลังบ่คอมจะฆ่าบ่ดี
เอาธรรมดาธรรมดา
คนค่ะ
ธรรมดาถ้าหัวเข่าก็ 80 กว่าก็
แม่อายุ 80
ยาย
ต้องมีบ้าง
ยายหนูก็80กว่าแล้วแข็งแรงยายหนู
ครับ
มายันพอเจออีตายวันเด็กก็เบิ้งจะต้องเริ่ม
เนี่ยเมื่อวานเนี่ยป้ายังไม่ได้ลงเลยครับ
เออนะ
ฟื้นขยโยกกันโยกกันมันไปหน่อยวันเด็ก
แม่น้ำตาไหลเลยนะคะเจอลุงช่าง
เออนะ ยันมาเจอบอกว่าลุงผันห้องเพลงกับลุงพลนะโอ้ยเบิ้งอยู่นะ
วินาทีเจอ ลุงช่างนะคะ กับป้าแตน
โอ้น้องให้ก็ห้องตามลุงพล
น้ำตาร้อง ร้องน้ำตาไหลออกมาเลยนะคะ FC
ถ่ายคู่กันหน้าวันอังคารไหมไป
ผมไม่เกิดวันอังคารบอก
ไปไป
เออวัน
แม่เกิดวัน
วันนี้กำลัง
อังคาร
อังคาร
ทำขาป้าย
แม่คุณยายเกิดวันอังคาร
กำลังทำขาป้าย
ต้องไปอยู่คู่กับวันศุกร์
ครับ ไหนเปรี้ยวเปรี้ยวไหนแม่ใส่เบอร์อะไร
มาลางทางสามเนี่ยใส่สูง
แม่ใส่เบอร์เดียวกันกับผมเบอร์ L มั้ง
มีหมวกมีไหมแม่
เสื้อบอก
หมวกแม่
อยู่ในกระเป๋าป้า
วันอังคารจะมีนะ
โอ้ ดอกนี้อยู่ได้นานเนาะ
ปัจจัยญาติอยู่ด้วยไม่ต้องถอดครับ
ลงดินแล้วอยู่ได้นานเนาะสวยด้วย
ที่ตามเปรี้ยวให้แน่
นะ
ป้าแตนมาท้ายมาอยู่นำที่โซนหมาละ
นะ
โอ
เอาวัน้อังคารมัน
ย
คุณยายเกิดวัน
ลุงเลยบอก
ท้ายน้ำกันนะหมาลุกมา
อังคาร
จะบังไหม
เอามา
อะไร
โซนก็มาลางทางสะ เอาอีนู่พวกนั้นบ่มาทายนำกันพี่ละลูกเอ้ยมา มายืนนี่ที่น้อยนามาลูกมา
<chuckles>
เนี่ยแค่เขาก็มาเรื่อยๆนู้นอยู่คนนู้น
ไม่ร้อนใช่ไหมคุณแม่ค่ะ
ฮะ
กลัวยายร้อน
ยายหนูนะเป็น
ยาย
หรือว่ากลัวยาย
ยายหนู
เป็นยาย
หนาวนี่
ต้องเรียกยายของยายหนู80 กว่า
นี่
80ไม่หลายปีแล้วยาย
ลมก็อีพัดอ่ะเนี่ยลุงพันท้องเพลงพอ
ขออนุญาตค่ะแม่
ชอบเบิงให้
จำเนื้อไม่ได้แม่นะ
<chuckles>
เจ๊ โอ้จำเนื้อมาแล้ว
ลองอัดเข้าห้องอัดเสร็จปุ๊บก็ลืมเนื้อเลย
เนี่ยลุงพลห้องโอ้ยก็พอดี เบิง
หนูก็ร้องได้เฉพาะเข้าห้องอัดเพราะมันมีเนื้อ
การป้าแตนห้องเพลงก็พอไอที
ครับ ได้แต่ลมหนาวพัดแหงนะ
เออนะดอกตะแบงนั่นนะ
ครับ
ฟังมาตลอดจนนะ
หลังจากนั้นก็ดำดินไป
เนี่ยนั่นลูกไผ่คนเนี้ย
ครับ
มากันตั้งเมื่อคืนแล้ว
ขึ้นข้างบนได้นะครับพาแม่ขึ้นข้างบนได้ลอดปู่จะได้แข็งแรงได้
ขึ้นได้บ่ เป็นมึงหัวเขาป้าแตน
ขึ้นไหมครับพาแม่ขึ้นไหม
แม่จะขึ้นไหม
ค่ะ
ขึ้นแม่ขึ้นพาแม่ขึ้นไปลอด
ไม่ทิ้งค่ะ
ปู่ก็ได้ครับ
ไม่ทิ้งค่ะหนู
ครับ
ส่งให้ทุกเดือน
ขึ้นไหมแม่
แต่ว่าหนูไม่ได้ไปออกสื่อออกข่าวอะไรให้เพื่อนใช้ไปเท่านั้น
ลูกสาวจะได้พาขึ้น คุยกันอยู่อ่ะ
ไปให้ย่า
ให้ยาให้ปู
ใช่ค่ะให้เท่าๆกัน
ปูตะกอนก็แข็งแรงเดี๋ยวนี้ก็บ่แข็งแรงเนาะ
ใช่
แกแล้วก็ไปทำไว้
แต่ก็ตอนแรกก็ป่วยก็ปรับตัวยังไม่ได้แต่พอแกปรับตัวได้ก็สบายใจขึ้น
แข็งแรงครับแม่ 84 แม่ยังแข็งแรงอยู่เลย
โอ้ก็บ่แข็ง
ปู่
แม่นี่ขี้ให้
ครับบ่อน้ำตาตื้น
พอๆก็ลุงพลนะนะ
อันนี้ก็ขี้ให้ค่ะ
ตอนในที่บุญสวงนะว่าบอก
ให้ตลอดค่ะ
ให้ตลอด
การขี้ให้ อุ้ยบุญเหลือเกินมื้อนี้มาเจอปกติยานบ่เจอเด้
ครับ
ย่ำให้ก็ให้ค่ะย่ำกี่ให้ก็ให้ไว้ก็มู
อืม
แต่บ่มีหยังกับใครอ่ะ
ค่ะไม่มีก็ไผ่นะคะไม่ใช่ก็หนูคนเดียว
แม่นเอาครูทุกคนเนี่ย
เอาแล้วลุง
ฮักกันเด้อฮักกัน
ค่ะ
ลุงโดนแล้ว
แล้วที่ลุงพล สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับแม่
นั่นนะเนาะ
ครับ
หัวร้นไปใดล่ะไม่ค่าแต่
คนไหนเนาะ ไม่มีนะยูทูบหัวโล้น
น่าจะไปแล้วแหละน่าจะแบบไปแล้วไม่ค่อยนะเพราะว่าเรื่องเขาเยอะไงเขาทำเรื่องเยอะไง
นั่นก็ไปแล้วเนาะ โอ้โห โซนบึงนี่ มึงได้หัวรถมึงก็จะแม่แค่ไม่ก็แพ้
อืม
อือฮึ
มึงไม่ก็แพ้แพ้มึงก็แพ้หมด เนาะ
ครับ
เขาทำเรื่องมาเยอะ
โอ
เขาก็เลย
้ยบดีบดีเนาะ
มันก็คือทางตันของเขาเนี่ยมันเป็น
จ้ะ อืม
แมน
ทางตันของเขาแล้ว
โซนว่า
แม่ขึ้นข้างบนไหม
ค่ะแม่ชมด้านบนเลยค่ะ
ขึ้นเดินได้เนี่ยลากลงไป
แม่ขึ้นไหวใช่ไหม
ไหนไหนแม่ก็มาแล้ว <chuckles>
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดแม่เพราะว่า
ก็คือเนาะปูเนาะ
ยังไม่ได้ปูกระเบื้องอะไรให้มันชัดเจนไม่ได้
ขึ้นทางล่างนี่ครับ
ไปพาแม่ขึ้นไป
ทางได้ก็ยังไม่เสร็จเลย
ป้าแตนเอ้ยแกแล้วก็บ่ดีเนาะ
เพิดโมไปไหน
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
บอกว่าเก็บขายของเอง
แต่พูดอีสานได้อาจจะเป็น
อืม
คนอีสานที่ย้ายมาอยู่นานแล้ว
เออ เนาะเออ
ไม่แก่ตั้งแต่แรก
นะคะก็ไปเดินเยี่ยมชมด้านบนนะคะ FC ป้าแตนก็พาแม่เดินไป
ผมว่ามันปากเนี่ยมันไปใช่ไหม
เนี่ย อืม อะ
มาเที่ยวเลยบอกค่ะ
รู้สึกจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
วันนี้มาตั้งปีที่
อ๋อ
ผัดแล้วผัดอีกนี่แม่มาวัน
แล้วแล้ว
แม่นั่งยากแม่ยืนไหว้ก็ได้
นั่งบ่ได้เลยลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรยืนไหว้ยืนไหว้ได้
ได้ยังไงว่าบ่ได้จุดจุดเทียนเนาะบ่เป็นหยังมั้ง
ได้ค่ะ ลูกก็มี อ่ะพี่แอนพี่แอนทุกให้ยายกันหน่อยแล้ว
จ้า
เอาทูบเอาเทียน
ขึ้นมาไหว้
ทูบเทียนยังไงแล้วป้าแตนเอ้ยจัดให้โซนเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่แอนไปมาให้ค่ะ
จัดให้แม่เนี่ย
เดี๋ยวเอามาให้ครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวป้าแตนเอาเสื้อกับไอ้เปรี้ยวมาให้แม่ตุง
เปรี้ยวมาหรือยังนี่ป้าบอกให้เปรี้ยวอ่ะ
เมื่อกี้พี่ชิดเรียกแล้วนี่
เดี๋ยวหนูดูให้ค่ะ
เออเอาตังไปพร้อมเอาลูกอ่ะ
ฮะ
ป้าแตนเอาตังไปพร้อมเอาเสื้อ
ไม่เดี๋ยว ให้เปรี้ยวมาเอาได้ค่ะแม่
บอให้ลูกไปนะคือกันนะ
แม่เอาเสื้อกี่ตัว
แม่เอาตัวเดียวเขาบอเอาแม่เอา
ไม่เอาไซส์อะไรไซส์
แม่ใส่เอง แม่ใส่เท่าไหร่เขาป้าแตนได้บอ
ไม่ได้ค่ะต้องใหญ่กว่าหนูหน่อยใส่
ใหญ่
L ดีกว่าไหม
ไซส์ M
นี่แม่ใส่ละ
M เออ M M M
ห้าโตเด้
5 ตัว
5 ตัว
เออเบิ่งเพียงพุ่นเนาะ
ดูไซส์ M ก็ได้เนาะ
M ได้ครับ
ได้บอใส่เอ็มอะ
เดี๋ยวให้เปลี่ยนเอาสีอะไรคะแม่สี
สี
เอา
ใบคานไหม
วันพุธกลางคืนเอ้ยวันไหนวันอังคาร
รุ่น
วันอังคาร
เนี่ยวันอังคาร
ชมพู
โอ้
เดี๋ยวเสือมา
ให้เปรียบอ่ะ
ขี้มุกขี้ไหลไล่เลยแล้ว
M สีชมพู
M น่าได้นะ M น่าจะได้
ได้ไหมคุณยาย
โอ้ย
มีตัวอย่างในบ้านอยู่เอามาให้เพื่อนลองดูก็ได้แล้วก็เอา M กับ L มาก่อน
ครับครับ
เอามาเพื่อนลอง
มีออฟฟิศนะป้าแตน
ลุงนายไม่ได้ล็อกออกมาอยู่
เดี๋ยวเอาไปนู้นเหรอ
ไปนู้น
เนี่ยนะคะ แม่ยันบ่ซื้อกินแม่ลืม
ต้องเตรียมตังทอนด้วยสิ
แล้วเปรี้ยวอยู่ไหนล่ะ
สิ่งใดที่นั่นนั่นเอาจริง
โทรหาเปรี้ยว
ลุงไปดูก่อนนะค่อยมาเตรียมตังทอนให้ยายกัน ไปเตรียมตังทอนนะคนก่อน
พูดมาให้อยู่
ค่ะ
นี่นะผมไม่รู้จักแม่รู้จัก
อ๋อคนนั้นแอนไง
เออ
แอนเฟมิลี่ โอ้แอนเฟมิลี่ที่จุดทูปมาให้โจนดิ โอ้ยขอบใจได้ละ
แม่ไม่ต้องทำให้ทูบดับเด้อ
ฮะ
ไม่ต้องทำให้ทูบดับนะคะไม่ต้องสลับนะคะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า โอ้จ้า
ไปดูได้
ขอบใจเด้อ นั่งบ่ได้หรอกยืน
อ่ะ เดี๋ยวขอปู่ ให้ไม่ต้องจับจุดเลยนั่งพนมเลยระวังผมนิดเดียว
ปล่อยให้เขาลุกไป จ้าบอกจ้า
ก็ไหว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอปู่ให้